วงจรของเราก็คือวงจรตั้งเวลา ด้วย I C N E ห้าห้าห้า และ B J T ค่ะ วงจรของเรานะคะ จะเป็นวงจรตั้งเวลาด้วย ไอ ซี ห้าห้าห้า และ B J T เป็นการประยุกต์เอาตัว ไอ ซี ห้าห้าห้า กับ B J T เข้าด้วยกัน ซึ่ง ไอ ซี ห้าห้า จะตั้งเวลาเป็นแบบ monostable โดยอาศัย B J T เป็นโหลดให้กับ ไอ ซี ห้าห้าห้า ค่ะ วงจรนี้จ่ายไฟ เก้า โวลต์ เมื่อไฟเข้าในวงจร จะผ่าน อาร์ หนึ่ง ตรงนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด เค ไปยังขา สอง ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวเก็บประจุ ตัวเก็บประจุก็จะเริ่มชาร์จไฟจนกระทั่งแรงดันไฟฟ้าที่ขา สอง ตรงนี้นะคะ สูงกว่าแรงดันไฟฟ้าที่ตั้งไว้ตรงที่ขา หก ตัวเก็บประจุก็จะหยุดชาร์จ และเมื่อ ไอ ซี ห้าห้า เปลี่ยนสถานะจาก low เป็น high สัญญาณ output ก็จะเป็น high เช่นกัน หลังจากนั้นกระแสไฟไหลผ่าน อาร์ สอง เรากำหนดให้ หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อย เค โอห์มเนี่ยค่ะ เป็น อาร์ สอง ไหลผ่าน อาร์ สอง เข้ากับขา เจ็ด ไอ ซี ห้าห้า จะทำหน้าที่ตัวเก็บ อ่า ตัวเก็บประจุ ก็จะเริ่มคายประจุออกมา จนกระทั่งแรงดันตรงที่ขา สองเลยค่ะ ต่ำกว่าขา หก เมื่อแรงดันต่ำกว่า จนหยุด high ใช่ไหมคะ การเปลี่ยนสถานะจาก high เป็น low สัญญาณ output ของ ไอ ซี ห้า ก็จะเป็น low เช่นกัน ก็คือว่าตัวเก็บประจุจะจ่ายมาตรง หนึ่งร้อย เค เนี่ยค่ะ หนึ่ง นาที โดยประมาณสำหรับการดังของลำโพง ดังนั้นเมื่อเราเปลี่ยนตัวต้านทาน เปลี่ยนตัวต้านทาน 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 เราก็จะเปลี่ยนเวลาที่เราตั้งด้วยค่ะ
สวิตช์ตัวที่ หนึ่ง มีค่าตัวเก็บประจุอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดและมีค่าความต้านทานอยู่ที่ หนึ่งร้อย เค โอห์มค่ะ
ก็คือให้มันส่งค่าสุดคือถ้ามัน
สวิตช์ตัวที่ สอง มีค่าความต้านทานอยู่ที่ ห้าร้อย เค และมีค่าตัวเก็บประจุอยู่ที่ สี่ร้อย ไมโครฟารัดค่ะ สวิตช์ตัวที่ สาม มีค่าความต้านทานอยู่ที่ หนึ่ง เมกะโอห์มและมีค่าตัวเก็บประจุอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดค่ะ สวิตช์ตัวที่ สี่ มีค่าความต้านทานอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมกะโอห์มและมีค่าตัวเก็บประจุอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัด มีผลการทดลองดังนี้ค่ะ วงจรนี้นะคะสามารถปรับแต่งเวลาได้อีกตามความต้องการด้วยการเปลี่ยนตัวต้านทานหรือค่าเก็บประจุค่ะ โดยมีสูตรการคำนวณอยู่ในรายงานนะคะ